ครับแล้วอีกท่านหนึ่งคนนี้เป็นคนที่ต่างประเทศยอมรับนะครับในเรื่อง การติดตั้งโอ้โห เขี้ยวต้องบอกว่าเขี้ยวสุดๆเลยคนนี้นะครับดูแลเรื่องการติดตั้งเลยนะครับเขาแม่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยทีเดียวคนนี้ ครับ ก็ คุณวีรยุทธ์ชูชัยเจริญครับ เรียนเชิญครับ ครับฮะมา
แมวพุงหน่อย
ครับยินดีด้วยนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ คือค่อนข้างนะฮะค่อนข้าง จะมีปัญหาถามกับเพื่อนร่วมงาน
คือถามมาตอบผิดหมดเลยอะ
ถกเถียง ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น
มันจะมีสักแฟชั่นนะ
แต่เขาจะแพ้ทางนะฮะจะมีแพ้ทางอยู่คนเดียวนะฮะเขาแพ้ทาง ท่านประธานนะฮะ <laughs> คุณสนิทนะครับมูซัฟนอรฮิมครับ
นี่ก็เรียกมิสเตอร์แฟชั่น
ครับแต่แกก็เป็นคนน่ารักนะครับ หาพิตตี้น่ารักสวยๆมาให้อะไรให้นะครับแล้วก็ นะครับ ขอประทานโทษนะฮะออกสื่อนะฮะ กวนตีนเขาได้ทั้งวันเลยนะฮะแกก็ สนุกสนานแกดีนะฮะก็โอเคขอบคุณนะครับคุณสนิทครับ ท่านที่สี่นะครับก็ คุณสุพจน์กัดโพครับ น้องถือหน่อยเดี๋ยวแกจะต้องมารับรางวัลนะถือให้พี่เขาหน่อย คุณสุพจน์กัดโพนมนานนะครับตรงนี้ช่วยงานมานะครับตั้งแต่ อาจารย์สมเกียรติมาเรื่อยเลยนะครับจนมาถึงทีมนี้มาแล้วก็ถึง ทีนะครับคุณไพโรจน์นะครับ เรื่องเอกสารเรื่องอะไรนี่คุณ สุพจน์เขาแม่นแม่นแม่นเลยนะครับ ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับอีกท่านหนึ่งก็ <laughs> นะครับกับผมเองนะครับผมสรันบุญยรัตพันธ์นะครับครับผมยินดีรับใช้นะครับยินดีรับใช้ครับขอบพระคุณครับ
ทำไมต้องถอดแว่นด้วยครับ
ถ่ายรูปถอดแว่นหน่อย
ชี้หน่อยครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานนะครับคุณไพโรจน์เตชะภูวพัฒน์ครับ
อันนี้ก็เป็นไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกอันนั้นที่บอกว่า
ทีนี้เรามาถึง สุพจน์
โจโจ
ครับผม ต้องรบกวนกราบเรียนเชิญนะครับผู้ที่จะเชิญ ผู้ที่มอบรางวัลนะครับเรียนเชิญคุณสมชายเบญจนพพรกุลครับ เอตีครับ เรียนเชิญครับ จะทำเครื่องเสียงนะครับแต่ว่าแพ้เสียงนิดนึงดูนะครับเย็บลักยังอยู่เลยนะแค่ยังยอมยังห้อยอยู่เลยนะครับแพ้เสียง แพ้เสียงวีดไว้ของสาวๆ นะครับ ผมก็เริ่มนะครับรุ่นแรกเลยนะครับเป็น weight boxing นะครับขอ weight boxing ก่อนเลยนะครับ ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ที่หนึ่งนะครับทำคะแนนรวมได้ทั้งหมด 150.6 นะครับ ได้แก่ทีมนะครับคิงคองครับคุณอรัญนะครับประทีปหน้าถลางครับ แล้วก็ยินดีนะครับได้ World Record ด้วยนะครับ score sheet นะครับได้ World Record ด้วยเลยนะครับลบสถิติโลกนะครับตอนนี้ 150.6 นะครับ และที่2นะครับ ทำคะแนนได้ทั้งหมด 127.4 นะครับคะแนนรวมนะครับได้แก่ทีมนะครับ Formula X นะครับคุณอรุณนะครับยาชรัตน์ครับ เชิญครับเชิญครับ ครับยินดีด้วยครับ ต่อเลยนะครับในรุ่น Flyweight นะครับในรุ่น Flyweight นะครับคะแนนเฉลี่ย คะแนนรวมทั้งหมดที่ทำได้นะครับที่1นะครับ ทำคะแนนได้ทั้งหมด 146.9 นะครับ คุณสิทธินนท์นะครับสิทธิสิริสังครับจากทีมคิงคองครับ ยินดีด้วยนะครับ ครับและที่2นะครับ ทำคะแนนรวมได้ 136.4 คะแนนนะครับ ได้แก่ทีมคิงคองเช่นกันนะครับคุณบุญยฤทธิ์นะครับโอมเพียงนะครับ โอมเพียรนะครับโอมเพียรขอประทานโทษครับ เอาอีกสักรุ่นนะครับยินดีนะครับ ครับ weight boxing ในรุ่นนะครับ middleweight นะครับ middleweight นะครับ ทำคะแนนเฉลี่ย ได้ทั้งหมด 155.1 คะแนนได้ world record ด้วยนะครับคุณสมเกียรติธรรมโชติวรนะครับจาก MA King Kong ครับ World Record โอ้โหลุ้นแทบตายเกือบไม่ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ จะลุ้นสุดตัวโก่งเลยนะครับวันนี้ ครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ เมื่อกี้เอาอีกสัก weight boxing ให้หมดเลยนะ ครับและรุ่นใหญ่ของ weight boxing นะครับก็คือรุ่น Heavyweight นะครับรุ่น Heavyweight นะครับ ทำคะแนนเฉลี่ยนะครับที่1นะครับได้ 153.7 คะแนนนะครับ ทีมดีครับคุณประโมทปราณีวันครับ ยินดีด้วยครับพี่โมทยินดีด้วยครับ เรียนเชิญครับ
หายเพื่อนหน่อย
เออ หาทำเลหน่อย
อยู่ไหมครับคุณประโมทครับ กำลังมา พี่โมท
ขนาดกระเพื่อมเลยอะพี่
มาเองครับเรียนเชิญครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มแก นี่
โอ้มีคนเชียร์ให้ยิ้มนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
ร้าย
กอด
ก่อนเนี่ย
มาก
หน่อย
อมหน่อย
<laughs> กอดหน่อยกอด กอดไปแล้ว
พี่โมดบอกแค่นี้ก็เดือดร้อนแล้วไม่ต้องโอบเลย ครับยินดีด้วยนะครับพี่โมดครับ
กอดเฮียตีนะไม่ใช่กอดน้องเขา
และนะครับที่สองนะครับที่สอง
ครับน้ำมันสวัสดีครับ
กอดเฮียตีไม่ใช่กอดน้องเขาบอกให้กอด
ทำคะแนนรวมได้ 133.4 คะแนนนะครับ ได้แก่ทีมนะครับแมกมาดีนะครับ คุณสัญญาเอกจินดาครับ
ว่ะ
ยินดีด้วยครับขอบพระคุณมากนะครับคุณสมชายบรรณพรกุลนะครับพี่ตีนะครับจากโนบันได
จริงๆปรับไปโหมด A ก็ได้พี่เปิด A โหมด A เลย ออโต้ พอยังไม่แบบ
ผมเรียนเชิญอีกสักท่านนะครับแจก
โล
รางวัลนะครับ เรียนเชิญคุณนพพรโถสกุลครับผม ในส่วนของ
ไงจัด
IDPL นะครับ ครับเรียนเชิญครับครับ
ต้องฝึกถ่ายบ่อยๆว่ะ ต้องไม่เข้าคอร์สเดียว
IDPL นะครับรุ่น Stock 1นะครับ Stock 1นะครับ วัดครั้งที่1ได้ที่1นะครับวัดครั้งที่1ได้ 153.8 ครั้งที่2ได้ 153.5 นะครับได้แก่นะครับ คุณนันทวัฒน์สอนคงครับ ทีม X-Ray เสียดายนะครับ เสียดายจริงๆเขาไม่ได้ขอทำ World Record นะครับไม่งั้นได้แน่นอนครับเพราะว่า World Record ทำอยู่ได้แค่ 152.9 หรือไงเนี่ยนะครับประมาณถ้าผมจำได้นะครับถ้าผมจำได้ครับผม
ดีพี่ได้บอกว่าเก่งกว่าแชมป์โลก
ถ้าแกทำ World Record ด้วยนะครับขอทำ World Record รับรองได้แน่เลย ยินดีนะครับรับ score sheet ด้วยนะครับครั้งนี้ครับ ครับและที่2นะครับ ในรุ่นนะครับ IDBL Stock 1 นะครับวัดครั้งแรกได้ 145.9 ครั้งที่2นะครับ 144.8 นะครับได้กับทีมเล็กนะครับคุณอำนาจโตโคกสูงครับ ยินดีด้วยนะครับ
พอไม่หล่อแล้วไม่ค่อยชิด เอ๊ะ
ครับ และ รับ score sheet ครับ และ IDBL นะครับในรุ่น Ultimate 1 นะครับ Ultimate 1 นะครับ วัดครั้งแรกได้ 176.3 ครั้งที่ 2 174.5 นะครับ ได้แก่ทีมนะครับโมอัพครับคุณวันชัยช่างเกวียนครับ ยินดีด้วยนะครับ นี่นะครับรับ score sheet นะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับพี่นพรครับและนะครับ IASCA เกือบสุดท้ายนะครับจะเป็น SQ Amateur และ SQ Pro ต้องกราบเรียนเชิญนะครับคุณไพโรจน์เตชะภูวพัฒน์ครับผม ครับเฮีย เป็นผู้แจกรางวัลให้นะครับ IASCA นะครับ ครับ ที่หนึ่งที่ทำคะแนนได้นะครับรวมนะครับทั้งหมด 222.5 คะแนนนะครับ ได้แก่นะครับทีม วิลาชออโต้ครับคุณขจรศักดิ์ไพรสิทธิพงศ์ครับ ครับ โอเคครับเฮียพงษ์รับแทนได้เลยครับผมครับ
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งครับ
มา
ยืนเลยพี่ยืนเลยไม่เป็นไรครับยืนเลยพี่ยืนพี่ยืน
โอเค ไม่อะไรครับอะไรครับอย่างเงี้ยครับ หนึ่งสอง
กล้องนี้เลยพี่
อีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่งครับ หนึ่งสอง
พี่กล้องนี้เลยพี่ โอเค
ครับยินดีด้วยนะครับเนี่ย และที่2นะครับทำคะแนนรวมได้ทั้งหมด214คะแนนนะครับ ได้แก่ทีมนะครับ UDC ทีมนะครับคุณอัตชัยแจ้งอรุณครับ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
ขอถ่ายด้วยนะครับถ่ายด้วยครับ
ครับโอ้เยี่ยมเลยครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ถึงจะสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ภาพออกมาสวยแน่นอนนะครับสองหูมามอบดอกไม้ให้นะครับ
5 ลูก500
500 2,000แล้วนี่สองห้องเนี่ย
พอดีห้าชุดน้ำพอดี
มีแซวอีกนะมีแซวอีกนะ และที่3นะครับทำคะแนนรวมได้ทั้งหมด209คะแนนนะครับ ได้แก่ทีมนะครับ Alpine DLS ครับคุณพจงจิตอลงกรรัศมี
ไม่รู้
คุณแก๊ป
หนุ่มอารมณ์ดีหนุ่มอารมณ์ดี
ครับ เอารางวัลไปฝาก เยอยู่เลยนะครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับ
ครับกล้องนี้ครับ โอเค
ยินดีด้วยนะครับคุณแก๊ปยินดีครับรับ score sheet ครับ และในรุ่น SQ Pro นะครับ SQ Pro Unlimited นะครับ ที่1นะครับทำคะแนนรวมได้ทั้งหมด 228.5 คะแนนนะครับ ได้แก่ทีม UDC นะครับคุณคณานุสรณ์นะครับเที่ยงตระกูลครับพี่ออสนะครับออสผมเองนะครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับไม่ค่อยพลาด ครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยเลย
พี่ออสกล้องนี้ด้วย
ครับยินดีด้วยครับ และที่สองนะครับ รุ่น SQ Pro Unlimited นะครับทำคะแนนรวมได้ทั้งหมด 178 คะแนนนะครับ
ได้เนี่ยกลับในกล้องได้
ได้แก่ทีม
เอาไปกลับในกล้องกลับรูปกลับรูป
Rockford Japan ครับมิสเตอร์คิโยฟุจิทาคาชิครับ
ไปช้านะคะ
ครับเป็นเชิญครับ second class ครับมาจากRockford Japan ในลงเรือมานะครับเป็นแรมเดือนนะครับกว่าจะมา set up อีกอะไรอีกโอ้โหนี่ด้วยน้ำจิตน้ำใจจริงๆเลยนะครับ เราอยากมีต่างประเทศมา เยอะๆนะครับอยากมีรถมาร่วมเยอะปีหน้าเปิดรุ่นเยอะขึ้น นะครับสนามเยอะขึ้นผมหวังว่าคงจะมี รถแข่งมากขึ้นนะครับ
ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอง confirm แล้วคุยแล้วรางวัลก็คุยแล้ว ถ้าเนี่ยปิด
And score sheet, don't forget score sheet.
ก็โกรธนะ ผมว่าเหนื่อยนะมันจะไม่เหนื่อย
Here you come.